พบกับตัวกระจายสัญญาณจาก Zyxel เป็นรุ่นใหม่เลย NWA50AX Pro จุดเด่นของเขาคือใช้งานง่ายครับ เป็นทั้ง Access Point แล้วก็ Mesh Wi-Fi ในตัวนะครับ ขนาดเนี่ยค่อนข้างบางเบาแล้วก็ติดตั้งง่ายนะครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อเป็น LAN 2.5 กิกะบิตเลยนะครับสำหรับใช้งานใน Home Use หรือ Office ขนาดเล็กนะ สามารถติดฝ้าติดผนังได้เลยนะครับ เขามี plate กับอุปกรณ์ติดตั้งในกล่องมาให้ ก่อนเริ่มพิธีกรรมนะครับ เราเสียบแลนเข้าโมเด็มเนาะต่อไฟให้เรียบร้อยครับ จะขึ้นไฟกระพริบแบบนี้ก็ถือว่าพร้อมแล้วนะครับ ก่อนอื่นไปโหลดแอปพลิเคชันชื่อว่า Nebula Mobile นะครับ บน Android iOS มีหมดนะครับ เปิดแอปเข้ามาล็อกอินนะครับให้เรียบร้อยแล้วทำการสแกนนะครับ QR code แบบนี้เลยมันจะขึ้นรายละเอียดต่างๆ บนแอปพลิเคชัน พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ผมว่าสะดวกดีแล้วก็มี license ให้ใช้งานฟรี 30 วันนะครับ หลังจากนี้ก็ใช้งาน Basic Pack หรือ Nebula Cloud ได้ฟรีนะ หน้าแดชบอร์ดผมว่าดูง่ายดีครับ บอก device ที่ออนไลน์อยู่ device ที่เชื่อมต่ออยู่นะครับ รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ ที่เรา select มารายอันได้เลยนะครับ ถ้าไม่อยากให้ไอ้เครื่องนี้ใช้งานบล็อกมันออกไปเลยนะครับ แล้วก็โชว์เรื่องของการใช้งานต่างๆ โดยดาวน์โหลดอัปโหลดเท่าไหร่นะครับ เรื่องของ uplink มันก็โชว์ให้ ภาพรวมของ Zyxel รุ่นนี้ก็ถือว่าใช้งานง่ายครับ เหมาะกับ Home Use หรือร้านกาแฟธุรกิจขนาดเล็กนะครับ รองรับ LAN 2.5 กิกะบิตซึ่งถือว่าเร็วมากๆนะครับ จัดการง่ายและก็ราคาไม่แพงนะครับ เพียง 7,000 กว่าบาท สั่งซื้อได้แล้วผ่าน Zyxel TikTok Shop ได้เลย